nhà cho tí con xa thủ ở vườn năm cân đó nhạt Nhôm đó nó vẫn cho hai vườn tí con đen này là lù khó bất xa này nó cho bất xa này cho đây tí con đen thục thục đen nó no. đáy khó hay đuôi cột xe khó hay thủ của ai ấy. xả thú ở bốn năm cạn nữa nhặt nhôm đồ นี่เนาะเพคนกะเลตีทำน่องไอ้ทั้งเบี้ยจันไ้งานโยมหรือว่าเอฟซีเลยบ้างน่อนกะตีทำน่องทั้งแบยงจันเป็นจังหวะทำน่องทั้งผักเตะกะตีอีกแบบนึงอผักเนื้ออีกแบบนึงอันนี้เพป็นตีปากกลางเนาะเพป็นตีจังหวะทำน่องของปากกลาง

สาธุสาธุอ่ะเพื่นก็ได้เปลี่ยนมือมือกองเนาะมาเปลี่ยนกัน,น,น <c oughs> กคนละคนละบทจักบก็ตีแห้งกว่าสินะ